สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ นะครับโดยผมชาญชัยเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็รู้สึกว่าโอ้อากาศเป็นใจมากนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมารู้สึกจะเป็นวันนี้แหละที่ได้อ่า อ่าทำทำคลิป YouTube อ่าท่ามกลางอากาศที่สบายๆแล้วก็มีมีเหลื่อมๆไปทางหนาวด้วยนะครับมีแดดจริงแต่รู้สึกว่าหนาวคนถ่ายนี่ใส่เสื้อหนาวเลยนะครับวันนี้ก็ยินดีนำเสนอนะครับพูดคุยกันในส่วนของอ่ารถดัมนะครับวันนี้อ่า <coughs> ขอขอขอเรียนลูกค้านิดนึงนะครับว่ารถตัวนี้เป็น ดัมเล็กหรือ หรือ มินิดัมก็ได้นะครับเป็นฮีโน่นะครับ ปีที่จดทะเบียนก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับสภาพก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สวยมากเครื่องยนต์ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าซึ่งรถตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้างจะนิยมในการใช้งานตามซอกตามมุมเล็กๆนะครับพื้นที่คับแคบรถตัวนี้จะเป็นอตอบโจทย์การใช้งานของกลุ่มลูกค้าที่ใช้ในไซต์งาน เก็บงานเคลียร์ขยะเคลียร์อะไรพวกนี้ใช้คู่กับแมคโครเล็กนะครับค่อนข้างคนที่จะใช้กันเยอะนะฮะแล้วก็รถตัวนี้เนี่ย จุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งก็คือ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ที่แรง ซึ่งเวลาไปไปอยู่ในพื้นที่ที่มันขรุขระอะไรเนี่ยความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะตอบโจทย์ให้เขาเพิ่มในการคล่องตัวแล้วก็เวลาบรรทุกหนักเนี่ยจะไม่งอแงนะครับอัตราเร่งอะไรทุกอย่างก็จะดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดหนึ่งครับน้องเจมส์นะฮะรถคันนี้ ของเดิมนะครับมาจากทางภาคเหนือแล้วก็สภาพโดยรวมๆก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ พลาสติกบังแดดอะไรต่างๆก็ยังอยู่นะฮะเห็นไหมฮะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเบาะเบอะทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็รถคันนี้มีจุดพิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือไมล์น้อยนะครับรถคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพเครื่องยนต์สภาพโดยรวมๆนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาดู ภายในเนาะภายในน้องเจมส์ถ่ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนช่วงล่างนิดนึงช่วงล่างก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพสวยนะครับคัสซีดัมดัมตัวนี้สีมาก็ถลอกปอกเปิกไปแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็จัดการทำสีใหม่ทั้งทั้งทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะครับเซตระบบ ดัมใหม่ให้เรียบร้อยกระบอกดัมมีรั่วมีซึมไหมดรีมมอเตอร์ก็ดูแลให้อย่างดีนะครับพวกเนี้ยถ้ามีรั่วมีซึมผมก็ทำให้ทั้งหมดนะครับแต่บังเอิญรถตัวนี้เนี่ยทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสีดำผมก็ทำใหม่ทั้งลูกเลยทั้งนอกทั้งในนะครับทำขึ้นมาแล้วก็ความยาวของดัมตัวนี้นะครับจะอยู่ที่สามเมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นรถไซส์นี้เนี่ยเน้นในเรื่องของความคล่องตัวในการใช้งานนะครับซอกเล็กซอกหลืบเนี่ยถนัดนะครับรถตัวนี้แล้วก็ เอาเรียนนิดนึงคันนี้ช่วงล่างแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับรถนี้ช่วงล่างเพราะว่าผมพยายามที่จะเช็คแล้วว่าจระบีลูกปืนล้อเป็นยังไงปรากฏว่าเช็คออกมาโอ้ยังยังอยู่ในสภาพที่ดีๆผมก็ไปนั่งทบทวนย้อนกลับดูเอ๊ะทำไมจระบีมันยังยังอยู่ในสภาพที่ดีอะไรพวกเนี้ยปรากฏว่ารถมันวิ่งมาแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพช่วงล่างทุกอย่างก็ยังดีนะครับสลักหูแหนบนี่ผมไม่ได้แตะเลยนะครับสลักหูแหนบนี้ไม่ได้แตะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะแต่ยางหกเส้นนะครับผมขออนุญาตเป็นหนี้ลูกค้าไว้นิดนึงนะครับท่านใดที่สนใจผมสั่งยางไว้แล้วแต่ยางยังไม่พร้อมที่จะมาเปลี่ยนผมสั่งเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยหกเส้นทั้งยางนอกยางในแล้วก็ผ้าพันคอนะครับเพื่อความสบายใจที่เวลาลูกค้าไปใช้งานเพราะฉะนั้นรถคันนี้ จะได้ยางใหม่ทั้งหมดหกเส้นนะครับแล้วก็ของเหลวกรองเครื่องกรองโซล่าทุกอย่างนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลระบบเบรกระบบคลัตช์ทุกอย่างผมเช็คหมดแล้วยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมถ่ายเฉพาะของเหลวน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยแต่ส่วน อ่าล้อเลอะอะไรพวกนี้ผ้าเบรกอะไรทุกอย่างก็ยังสมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงเห็นไหมฮะ สภาพโดยรวมๆก็ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับลูกค้าก็ไม่ได้ใช้งานหนัก มากจนเกินไปอยู่ในสภาพที่ กระบะก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานต่อเพียงแต่ว่าผมมาทำสีอย่างเดียวนะครับทุกท่านเห็นไหมครับยางก็ล้นๆแต่นี่เป็นภาพ ที่ให้เห็นกันแต่ในวันที่ลูกค้ามาซื้อได้รถไปเนี่ยรับรองว่ายางจะเป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็หัวเก๋งก็ยังบางๆอยู่นะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆพวกนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เห็นไหมฮะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ เครื่องเขาทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวมาดูในห้องโดยสารนิดนึง อ่าเห็นไหมครับ นี่คือห้องโดยสารนะฮะฝั่งนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะฮะ เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์การใช้งานวิทยุเทประบบแอร์ทุกอย่างผมเซ็ตไว้ใหม่หมดแต่แอร์ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนิดนึงนะครับ อ่ามาดูขุมกำลังเขานิดนึงรถที่ดีก็ยกง่ายๆนะครับหัวเบาๆเห็นไหมฮะ เอ็น ศูนย์ สี่ ซี ตัวนี้คือรหัสเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบแรง ยอดนิยมเสื้อฝาสูบแดงฝาวาล์วแดงนะครับเห็นไหมฮะสภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แป๊บเวลาล้างออกมาเนี่ยรถถ้ามันไม่ได้ช้ำเนี่ยมันไม่ได้ไปลุยในน้ำเค็มเนี่ยเวลาเวลาล้างขึ้นมามันจะออก ออกสีเหลืองๆนิดนึงนะครับนะฮะภายในท้องหัวเก๋งอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แผ่นกันร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ฟรีปั๊มอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็เช็คให้หมดว่ามันเบาเกินไปไหมดับเครื่องแล้วเครื่องยนต์ดับแล้วฟรีปั๊มยังหมุนอยู่ไหมถ้ายังหมุนอยู่เนี่ยผมก็จะเติมน้ำยาฟรีปั๊มให้แต่ตัวนี้ผมเช็คดูแล้วว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างระบบช่วงล่างสมบูรณ์หมดนะครับ นะฮะ <coughs> พูดมาถึงตรงนี้แล้วเอ๊ะรถคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่นะครับพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้งาน หกแสนเก้าหมื่น บาทคือราคาที่ผมตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับรถสเปคนี้ในราคานี้นะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยท่านได้ไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากเพราะต้องไม่เสียเวลาไม่ได้เสียเวลาในการรอคอยนะครับรถคันนี้ <coughs> จอดขายอยู่ที่ดรีมมอเตอร์บางบัวทองนะครับดรีมมอเตอร์อยู่ที่ไหนถ้าหลายหลายท่านยังไม่เคยมาก็ลองเข้าไปใน Google Map นะครับแล้วพิมพ์คำว่า Dream Motor นะฮะ Google Map ก็จะพาท่านมาถึงที่ Dream Motor นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่มีรถสวยๆในลักษณะแบบนี้สไตล์แบบนี้นะครับต้องการที่จะขายนะครับอยู่ที่จังหวัดไหนก็ไม่มีปัญหาครับผมยินดีที่จะไปเพื่อที่จะไปดูรถนะครับแต่ถ้ารถไม่สวยผมขออนุญาตนะครับ ไม่ไปนะครับเพราะผมไม่ต้องการนะฮะอยากได้รถดีๆมามาเก็บนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะขายนะครับสนใจก็กิ้งก้างมาที่เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่ง นั่นคือเบอร์ของคุณตุ๊กตานะครับทั้งซื้อทั้งขายผมยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับหลังจากที่หลายๆท่านได้ดูคลิปแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับกดถูกใจแล้วก็กดติดตามในช่องของ Dream Motor ด้วยนะครับผมจะได้มีเรื่องราวของรถบรรทุกดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ วันนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันที่คลิปถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ